ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งาน Photoshop เบื้องต้นกันนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วกดไปที่ New File นะครับ แล้วก็ปรับขนาดตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลย ในที่นี้นะครับผมจะสร้างเป็นขนาด 1080p นะครับ ก็จะมีความยาวอยู่ที่ 1920 นะครับคูณกับความสูง 1080 ครับผม ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยอย่าลืมปรับเป็นพิกเซลกันด้วยนะครับ แล้วก็สามารถตั้งชื่อตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลย ในวันนี้นะครับผมจะสอนเพื่อนๆเนี่ยตัดรูปเป็นดอกไม้วันครูแล้วกันนะครับพอดีผมได้ reference มาเป็นดอกไม้วันครูนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมปรับเป็น RGB color ด้วยนะครับ ที่เหลือก็ตั้งค่าตามผมได้เลยครับ หรือจะปล่อยเป็น default ไปก็ได้ครับ ก็ตามนี้เลย แล้วกด create ได้เลยครับแล้วก็จะได้กระดาษโล่งๆมา 1 แผ่นนะครับ ก็ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้ Adobe All App ราคาถูกนะครับ ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้ที่บนเว็บไซต์ mztvshop.com ได้เลยนะครับผม เติมเงินสั่งซื้อโค้ด activate code ไม่ต้องเพิ่มบัตรเครดิต แล้วก็เริ่มต้นใช้งานได้เลยครับผม ขอบคุณครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัวน้องผมให้มันเข้ากับรูปภาพนิดนึงนะครับ เพื่อนๆสามารถปรับได้นะครับ โดยการกด Ultimate ครับ พร้อมกับ Looking Mouse นะครับผมในการที่จะซูมเข้าซูมออกแบบนี้นะฮะ แล้วก็ปรับเลื่อนซ้ายขวาได้ตามต้องการเลย ผมจะปรับไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถัดมานะครับ เราก็จะมา Import รูปกันนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยไปหารูป reference หรือรูปที่เราเนี่ยอยากจะ Photoshop ตามรูปนั้นๆก่อนนะครับ ในการฝึก Photoshop ของผมเนี่ยเราอาจจะหารูปภาพของคนอื่นๆนะครับ แล้วก็มาลองฝึก skill ในการทำตามดูก่อนก็ได้นะครับ เพื่อที่จะฝึกฝนทักษะให้มันชินกับเครื่องมือ Photoshop ให้เราสามารถใช้งานเป็นก่อนก็ได้นะครับในที่นี้ผมก็ได้ทำการไปหารูปภาพมาแล้วนะครับเราก็จะมาดูวิธีการ Import กันนะครับ ให้กดไปที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วกด Open นะครับ แล้วกด ดับเบิลคลิกรูปที่เราหามาได้เลยครับในที่นี้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆเนี่ยทำรูปแนวนี้แล้วกันนะครับ เพื่อที่จะให้มันคุ้นชินกับเครื่องมือ Photoshop นะครับสำหรับมือใหม่ จะเห็นได้ว่าพอเรา Import เข้ามาแล้วเนี่ยรูปเนี่ยมันจะมาอยู่คนละไฟล์งานกันนะครับ ให้เพื่อนๆกด Ctrl A ครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะเลือกรูปภาพนี้นะครับ ออกทางซ้ายนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเครื่องมือ Move Tool นะครับ มันจะเป็นลูกศรสี่แยกแบบนี้นะครับ เราก็สามารถคลิกแล้วก็ขยับรูปภาพนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคลิกแล้วมันไม่ขยับเนี่ยอาจจะต้องมาติ๊กตรง Auto Select ตรงนี้ก่อนครับ ตรง Auto Select ตรงนี้นะครับ มันก็เป็นการเลือกอัตโนมัติครับ โดยผมจะ Ctrl A 1 ครั้งนะครับ แล้วก็กด Ctrl X เพื่อที่จะตัดรูปภาพนะครับ แล้วก็เอามาไว้ในไฟล์งานเราก่อนครับ กด Ctrl V เพื่อวางได้เลย มันก็จะมาแบบนี้ ผมจะย่อขนาดโดยการเอาเมาส์นะครับไปชี้ตรงรูปภาพนะครับ ตามมุมตรงนี้ก็ได้นะครับ จริงๆมันได้ทุกส่วนเลย โอเค ผมจะย่อให้มันเล็กๆหน่อย เอาไว้ซ้ายบน เอาไว้เป็นรูปภาพตัวอย่างแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราจะทำรูปภาพอันใหญ่เนี่ยให้มันเหมือนหรือคล้ายๆกับอันนี้ อันนี้ผมบอกก่อนนะว่าเป็นกรณีศึกษาเท่านั้นครับ ในชีวิตจริงเราอย่าทำแบบนี้นะ เพราะว่ามันอาจจะมีลิขสิทธิ์อยู่ก็ได้นะครับ ทางแถบทางซ้ายมือนะครับ อันนี้เราจะเรียกว่าแถบเครื่องมือนะครับผม ก็จะมีเครื่องมือเยอะแยะต่างๆมากมาย เดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้กันไปทีละเครื่องมือนะครับ ก็อาจจะไม่ได้สอนทุกเครื่องมือหรอกนะครับ อาจจะเท่าที่เราจำเป็นหรือว่าใช้งานบ่อยๆแล้วกัน แล้วก็ทางขวานะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกัน ก็คือตรงคำว่า layer นะครับให้คุณเนี่ยนึกถึงขนมชั้นนะครับ ที่มันจะมีเป็นชั้นชั้นชั้น ตรง layer ก็เหมือนขนมชั้นตรงนี้นั่นแหละฮะ จะเห็นว่าตรง background ตรงเนี้ย อันนี้ก็คือพื้นสีขาวที่เราสร้างมา ถ้าเกิดเรากดลูกตาปิดไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบพื้นที่โปร่งใสเป็นตารางหมากรุกแบบนี้นะครับพอเปิดขึ้นมาก็เป็นมีสีขาว แล้วก็ layer 1ก็คือรูปภาพที่เราเนี่ย import แล้วก็นำเข้ามานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็เครื่องหมายบวกนะครับ ทางขวาล่างเนี่ยมันจะมี ถ้าเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยมันจะขึ้นว่า create a new layer นะครับลองกดดูได้ มันก็จะเป็น layer ที่ 2 นั่นเองก็เราก็ลองมาแต่งเติมสีกันได้นะครับกดไปที่รูปถังสีตัวนี้นะฮะแล้วก็เลือกสีนะครับว่าเราจะเทเป็นสีอะไร จะเอาสักสีชมพูแล้วกันครับปึ๊บแบบนี้จะเห็นว่า layer 2เนี่ยมันอยู่ด้านบนสุดใช่ไหมฮะ ก็คือมันก็จะกลบสีอื่นๆ มันจะกลบ layer 1กลบ background ออกไปหมดเลย ถ้าเกิดว่าเราลองขยับเนี่ยเอาเมาส์เราไปลองขยับดูนิดนึงก็จะเห็นแล้วว่ามีรูปที่เรา import เข้ามานะฮะ แล้วก็มีกาวที่เป็นสีขาวอยู่ตามลำดับชั้นเลย อันนี้อยู่บนสุด อันนี้รองลงมา แล้วก็สีขาวคือข้างล่างสุดแบบนี้แล้วกันในที่นี้เราสามารถที่จะดึง layer เนี่ยลงมาได้นะครับ ผมจะเอามาเป็นรองไว้ข้างล่างแล้วกัน เป็น background แบบนี้ให้มันเป็นพื้นหลังสีชมพูให้มันคล้ายๆกับรูปตัวอย่างเรานะครับ โอเค แล้วก็เราลองพิมพ์ text พิมพ์ข้อความดูก่อนก็ได้นะครับ จะเห็นว่าผมพิมพ์ไปแล้วนะ แต่ว่าสีมันจมอยู่ ตรงนี้ก็คือ สามารถเลือกสีตรงนี้ได้นะครับ ให้สีเนี่ยมันมีความแตกต่างกับพื้นหลังนะครับผม เราลองหรือว่าจะลองจิ้มดูสีแบบนี้ก็ได้มันก็จะเป็นสีเดียวกันเลยก็หรือลองปรับเล่นอะไรอย่างนี้ดูก็ได้นะครับ แล้วกดกลับมาที่ move tool นะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ขยับฟอนต์ตัวนี้ได้นะครับผม อ๋อเราสามารถที่จะเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ โดยการที่จะดับเบิลคลิกมันนะครับ เพื่อที่จะ เลือกฟอนต์ตรงนี้ได้นะครับผม ซึ่งฟอนต์เนี่ยเราก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดตามอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับผม ถ้ามันเป็นภาษาแบบสี่เหลี่ยมก็คือมันอาจจะไม่รองรับภาษาไทยหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองไปลองเลื่อนๆหาฟอนต์ที่ชอบแล้วก็ถูกใจกันได้นะครับผมเดี๋ยวอันนี้ผมจะใช้เป็น คานิตแล้วกันนะครับ ปึ๊บเป็นแบบนี้ มันจะเป็นฟอนต์ ตัวหนาๆหน่อย โอเค แล้วเราก็จะขยายรูปภาพนะครับให้มัน ใหญ่ๆนิดนึงนะฮะเห็นว่าตัวคำว่าทำไมเนี่ยมันจะใหญ่กว่าตัวข้างล่างนะ แล้วก็ทำการ select แค่นี้นะครับผม แล้วก็ ปรับขนาดตรงนี้ได้เลย มันก็จะ ใหญ่แค่ฟอนต์ที่เราเลือกไว้แล้วแค่นั้น เห็นว่าจะเห็นได้ว่าเนี่ยตัว ฟอนต์ทำไมกล้วยไม้ จะเป็นฟอนต์หนึ่ง แล้วก็พอถึงเป็นดอกไม้ตรงคำนี้นะ ตัว เทคเนี่ยมันจะเล็กลงนะ มันจะไม่หนาเท่าอันนี้ละ เดี๋ยวเราจะใช้งานกันเป็นคนละฟอนต์นะฮะ ถ้าจะพิมพ์เทคก็มาที่ตัว T ตัวนี้นะครับ แล้วก็ คลิกไปหนึ่งครั้ง แล้วก็คลิกตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ได้เลย แล้วก็ จัดให้มันอยู่สักกึ่งกลางหน่อยนะฮะ อาจจะไม่ต้องกลางเป๊ะมากก็ได้ เนี่ยครับตรงเนี้ยมันจะมีคำว่า bold อยู่ก็คือเป็นตัวหนา เราสามารถเลือกฟอนต์ที่มันไม่ใช่ตัวหนาก็ได้นะครับ เป็นตัวตรงปกติ เดี๋ยวลองหาฟอนต์ดูนะฮะ เนี่ยครับ อย่างฟอนต์ Tahoma นะครับ มันจะมี regular ครับ regular ก็คือเป็นตัวตรงปกติ แต่ถ้าเกิดเลือกเป็น bold ปุ๊บ ตัวมันก็จะหนาละ แบบนี้นะครับผม คร่าวๆแล้วกันใช้เป็นประมาณนี้ แล้วก็ในการที่จะทำสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เราก็ไป <coughs> เลือกเป็นเครื่องมืออันที่ 2 ได้นะครับ ที่ชื่อ rectangular นะครับคลิกไป 1 ครั้งนะครับ แล้วเราก็ลองคลิกคลิกค้างแล้วก็อันนี้ปรับดูนะครับ จะเห็นได้ว่าจะเป็นเส้นปะๆนะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมไป add layer ด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะไป ซ้ำซ้อนกับ layer อื่นที่เราจะทำนะครับ จะเห็นว่าตรง text ตรงเนี้ยมันแยก layer ให้นะครับ ซึ่งถ้าเราจะทำไอ้สี่เหลี่ยมแบบนี้เราก็จะต้อง add layer ขึ้นมา เพื่อที่จะให้ไอ้สี่เหลี่ยมมันเนี้ยเป็นอีก layer หนึ่งครับ เวลาที่เรา แก้ไขเนี่ยมันก็จะได้แก้ไขตาม layer ได้ง่ายๆนะฮะจะปรับเป็น ประมาณนี้ก็คือเลือกถังสีแล้วก็เทสีลงไปได้เลยนะครับมันก็จะเป็น ประมาณนี้ใกล้ๆเคียงกันนะครับผมก็พิมพ์เทคลงไปก็ปรับให้มันอยู่ในกรอบนะครับ เราสามารถที่จะกดชิปเพื่อที่จะดึงย่อขยายข้อความเทคแบบนี้ได้นะครับ หรือยืดแบบนี้ก็ได้เช่นกัน เราสามารถที่จะ search ฟอนต์ตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมจะเป็น Tahoma แล้วก็ ตัวหนาปกตินะครับปรับแต่งสีตัวอักษรสักนิดนึงนะครับทีนี้ก็จะมาเพิ่มรูปดอกไม้อันนี้นะครับก็จะมาสอน die cut ดอกไม้กันด้วยนะครับว่ามันเขาตัดต่อรูปยังไงนะครับเพื่อที่จะเอามาใส่แบบนี้ก็ขั้นแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปหารูปกล้วยไม้กันมาก่อนเดี๋ยวให้ดูนิดนึงก็คือในการที่เราจะหารูปภาพมาใส่ในของเราเนี่ยก็ระวังเรื่องลิขสิทธิ์ตรงนี้ด้วยนะครับมันจะเขียนว่าภาพอาจมีลิขสิทธิ์แบบนี้นะครับผม ซึ่งทางที่ดีแล้วเนี่ยเราควรที่จะหารูปภาพจากเว็บไซต์ที่มันฟรีลิขสิทธิ์นะครับ อย่างอันเนี้ยมันจะเป็นเว็บไซต์ Pixabay นะครับก็ กดเข้าไปดูได้เห็นว่ามี รูปภาพดอกไม้เยอะแยะมากมายเลยแล้วมันจะมีคำนี้ครับคำว่าภาพไม่มีค่าลิขสิทธิ์นะครับ ก็คือตรงเนี้ยเราสามารถที่จะนำมาใช้ในผลงานเราได้นะครับผม ในที่นี้เดี๋ยวผมจะลอง ใช้เป็นรูปนี้แล้วกันนะครับแล้วก็มา อ่านของเจ้าของรูปกันได้นะครับเขาบอกว่าขอบคุณทุกคนนะครับที่มากดไลค์แล้วก็ คอมเมนต์ในรูปภาพของเขานะครับก็คือเขาบอกว่าสามารถที่จะใช้งานรูปภาพแล้วก็ภาพวาดของเขาได้นะครับแต่ว่าอย่าเอารูปภาพของเขาเนี่ยไป resell ไปขายบนแพลตฟอร์มเว็บอื่นๆครับก็คือใช้รูปได้แต่อย่าเอาไปขายก็พอนะฮะ ก็กดไปที่ดาวน์โหลดตรงนี้ก็ได้นะครับเรากด เลือกขนาดรูปภาพที่ต้องการได้เลย ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นขนาดใหญ่สุดแล้วกันมันจะได้มีความคมชัดสูงสุดนะครับแล้วกดดาวน์โหลดเลยก็รอรูปมันดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ลากมาใส่ใน Photoshop ของเราได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะเอารูปภาพกล้วยไม้อันนี้นะครับที่ผมหามาเนี่ย มาใส่ในรูปภาพนี้นะฮะโอเค ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่ เครื่องมือที่ 4 นะครับจะเป็นพวก อย่างอันแรกนะครับ Object Selection Tool นะครับก็คือ คลิกไปครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะแยกแทบจะแยกให้เรา 100% เลยก็คือเป็น รูปภาพ Object กับ Background นะครับผม พอคลิกไปทีหนึ่งเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นเส้นปะนะครับเราก็สามารถที่จะคัดเอาส่วนที่มันเป็นดอกไม้เนี่ยไปใช้งานได้นะฮะแล้วก็มาซูมดูนะครับเพื่อที่จะหา ส่วนที่เราต้องการหรือว่าไม่ต้องการได้นะครับสมมตินะครับว่าเราต้องการวงข้างในนี้ด้วยเนี่ยก็ ให้กดชิปนะครับแล้วก็คลิกเมาส์ลากไปนะครับมันก็คือ มาจะเอาส่วนนี้เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการเนี่ยก็คือ กด Ultimate นะครับแล้วก็คลิกทีหนึ่งเนี่ยมันก็จะเลือก เลือกตรงนี้เว้นไว้นะครับ เราจะไม่เอาส่วนตรงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราทำพลาดนะครับ เราสามารถที่จะ Ctrl Z กลับไปได้นะครับ หรือถ้าเกิดย้อนมากเกินไปสามารถที่จะกด Ctrl Shift Z ได้นะ เพื่อที่จะย้อนกลับมาเดี๋ยวผมขอลองเอาแบบนี้ไปก่อนละกัน กด Ctrl X ได้เลยครับ เพื่อที่จะ ตัดรูปภาพตรงนี้นะครับปึ๊บแล้วก็มาวางในรูปภาพของเรา อุ้ยเพราะว่าเราเนี่ยโหลดรูปภาพขนาดใหญ่มากนะครับ มันก็เลย มาล้นจอแบบนี้ กดย่อขยายได้นะครับผม โอเค อาจจะไม่ได้ทำเหมือนกับรูปภาพตัวอย่างซะทีเดียวนะฮะ ผมขออนุญาตปิดตาภาพตัวอย่างออกไปก่อน ผมทำการ Shift แล้วก็ Ctrl เลือก ส่วนที่ผมต้องการจะเคลื่อนย้ายนะครับ แล้วผมก็ นี่ move มาอยู่ทางซ้ายอันนี้นะครับ แล้วก็เอาอันนี้กล้วยไม้ของเรา ขาดอะไรไปอีกล่ะ ผมรู้สึกว่าภาพกล้วยไม้มันดูลอยๆไปนะ ผมก็จะปรับให้มันเหมือนมันชูขึ้นมาจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็ อาจจะเพิ่มเอฟเฟกต์นิดหน่อยนะครับโดยการที่จะ คลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้ว อย่าคลิกตรง layer ตรงนี้นะครับ ต้องคลิกตรง ที่มันเป็นรูปภาพตรงนี้นะ แล้วกด blending option นะครับ ผมจะเพิ่มเงาเพิ่มอะไรเงี้ยให้มัน ดูดีซะหน่อยนะครับ ผมอาจจะเลือกเป็น outer glow อย่างนี้นะครับ จะเป็นเหมือนแบบ เรืองแสงนะครับ แล้วก็ปรับให้มันเป็นสักชมพูชมพูนิดนึง ก็ เพื่อนๆก็ลองมาปรับเล่นดูได้ครับ ตรงนี้ก็เป็น ไซส์ในการที่แบบเป็นเอฟเฟกต์เหมือนมันเรืองแสงอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แล้วก็มีไซส์ด้วยนิดนึง มันก็จะดูแบบเพิ่ม ดูมีออร่าขึ้นมานิดนึงนะเดี๋ยวเปิดเทียบให้ดู นี่ อันนี้แบบไม่ใส่เอฟเฟกต์อันนี้ใส่ ขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ผมว่าพื้นหลังเนี่ย ดูพื้นหลังของเขาสิ พื้นหลังของเขาดูแบบมีออร่า มีเรืองแสงอะไรแบบนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยว จะหาลองทำดูนะครับว่า จะสามารถทำได้หรือเปล่า ผมได้เทคนิคเพิ่มเติมมาแล้ว ก็คือตอนนี้นะครับจะเห็นว่าพื้นหลังของเราเนี่ยมันยังดูเรียบๆนะครับ เป็นสีพื้นสีพื้นๆสีเดียวกันอยู่นะครับ ผมจะทำการลงสีเป็นแบบ gradient แล้วกันนะครับ สามารถที่จะ เพื่อนๆมาเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ ลองดูนะมันจะมีการไล่เฟสสีหลายๆแบบอยู่นะครับ ผมก็จะเอาเป็น ออกเป็นแบบชมพูชมพูม่วงเหมือนกันเป็นธีม สีที่เราทำอยู่นะครับ แล้วก็ทำการ ดึงสีอย่างนี้ได้เลย ก่อนดึงอย่าลืมมาเลือกตรง layer ก่อนด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว มันจะเละนะ ผมจะ ดึงไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะครับ แล้วก็ไปทำการ import รูปนะครับ ผมว่าไปหารูปที่มันเป็น background นะครับ รูปประมาณนี้ให้มันดูแบบข้างหลังเนี่ยมันมีอะไรหน่อยนะครับ ก็ ลอง search ดูตามอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ ก็จะมาเป็น background นะครับผม ก็จะแบบนี้ แล้วก็ ผมจะเรียกมันว่าเทคนิคเป็นการแบบซ้อนทับรูปภาพนะครับ ก็คือเราจะไปลดตรง fill กับ opacity นะครับ ก็คือ เหมือนให้รูปเนี้ยมันจางๆลงนิดนึงครับ มันก็จะไป ซ้อนทับกับสีเดิมที่เรามีอยู่นะครับผม สีเดิมที่เรามีอยู่มันจะเป็นออกสีแบบชมพูชมพูม่วงๆนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ ผมว่าก็โอเคอยู่นะ จากสีแบบนี้ มาผสมปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้ เพื่อนๆว่าไง ผมคิดว่ามันก็น่าจะโอเคขึ้นมาใน ระดับหนึ่งแล้วนะครับ เทียบกับรูปตัวอย่างของเรา อาจจะไม่ได้สวย <laughs> เหมือนกับรูปตัวอย่างนะ ผมก็ทำเท่าที่ผมพอมีความสามารถที่จะทำได้นะ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการทำตัว ขอบตัวอักษรนะครับ จะเห็นว่าดูเทคมันดูแบบ ลอยๆไปนิดนึงนะ เราสามารถที่จะมากด คลิกขวาที่เทคที่เราต้องการนะ เราไปที่ blending option นะครับ แล้วก็กดไปที่ stroke ตรงนี้นะครับ ปรับไซส์ได้ อ๋อ ตรงนี้มันเป็น inside อยู่นะครับ ให้เราเลือกเป็น outside นะครับ ก็คือ เป็น ขอบด้านนอกแบบนี้นะครับ ผมจะลองปรับเป็นสีขาวดูว่ามันจะเข้าไหม ก็ดูดีขึ้นมาอยู่นะ เพื่อนๆว่ายังไง ดูดีขึ้นไหม ทำไมกล้วยไม้จึงเป็นดอกไม้ประจำวันครู เปิดความหมายของดอกไม้วันครู โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ จาก รูปตัวอย่างแบบนี้ ทำเองได้ประมาณนี้ ผมว่าก็โอเค ถือว่าไม่แย่ ถือว่า น่าจะพอใช้ได้สำหรับผู้เริ่มต้น สำหรับมือใหม่นะครับ ก็ ไปลองฝึกเล่นกันดูได้นะครับ Photoshop เรา ไม่รู้อะไรเราก็ลอง จิ้มจิ้มมาเล่นๆดูได้นะครับผม หลังจากที่เราเนี่ยทำรูปภาพเสร็จแล้วนะครับขออนุญาตนี้นิดนึงออกมานิดนึง วิธีเซฟนะครับ กดไปที่ไฟล์ แล้วก็ Save as a copy นะครับ แล้วเราก็ทำการตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับ ถ้ามันเป็นนามสกุล .psd เนี่ยก็คือจะเป็น นามสกุล Photoshop นะครับผม ก็เราสามารถที่จะวันข้างหน้าเราสามารถที่จะกลับมาแก้ไขได้นะครับ ถ้าเกิดเราเลือกเป็นไฟล์ Photoshop แบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการเซฟเป็นไฟล์ Photoshop เนี่ยก็สามารถที่จะกดเซฟตรงนี้ได้เลย หรือว่าถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเซฟเป็นรูปภาพ JPEG นะครับ ก็ให้เลือกเป็น JPEG นะครับ แล้วก็กดเซฟมันก็จะเป็นรูปภาพปกติ เดี๋ยวผมขออนุญาตเซฟเป็น JPEG แล้วกันเนาะอ่ะก็จะออกมาแบบนี้เลย โอเคแนะนำก็เซฟเป็นไฟล์ ถ้าเราทำงานจริงๆ ก็แนะนำเซฟเป็นไฟล์ Photoshop ไว้ด้วยก็ดีนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้ Adobe All App ราคาถูกนะครับ ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้ที่บนเว็บไซต์ mztvshop.com ได้เลยนะครับผม เติมเงินสั่งซื้อโค้ด Activate Code ไม่ต้องเพิ่มบัตรเครดิต แล้วก็เริ่มต้นใช้งานได้เลยครับผม ขอบคุณครับ